สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้หจกสมเด็จง่วนเชียงสาขาสามแยกโนนหันนะครับ ก็ได้มีโอกาสมอบรถให้กับคุณคุณพ่ออะไรพ่อ
คำภูครับ
คุณพ่อคำภูนะครับพ่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บ้านวังอุดมครับตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเหวครับจังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมินะครับพ่ออยากถามคุณพ่อคำภูนะครับว่ารถคันนี้ใช้เงินเท่าไหร่พ่อ
รถคันนี้ก็ใช้ตามโปรนะครับแปดร้อยแปดสิบแปดบาทครับ
ใช้เงินแปดร้อยแปดสิบแปดบาทครับโปรแปดร้อยแปดสิบแปดบาทของเราเนี่ยออกรถได้จริงไหมพ่อ
ออกได้จริงครับได้รับรถด้วยครับวันนี้
คุณพ่อคำภูยืนยันนะครับว่าออกได้จริง
ครับยืนยัน
ได้รับรถจริง
ครับ
แล้วการทำสัญญาต้องไปหาเราถึงเต็นท์ไหมพ่อ
อ๋อการทำสัญญาไม่ได้ไปครับผมทางเต็นท์ทางสมเด็จพระเกียรติบริการถึงที่ครับผม
บริการถึงที่นั่งรออยู่ที่บ้านได้เลย
ครับ นั่งรอที่บ้านเลยครับ
รับรองได้รถขับแน่ๆ
ได้แน่นอนครับผม
ไม่ต้องออกจากบ้านเลยก็ได้รถมาขับใช่ไหมพ่อ
ครับใช่ครับไม่ได้จ่ายเสียค่าทางสักบาทหนึ่งครับผมในการเดินทาง
ในการเดินทางก็ไม่ได้เสียค่าอะไรนะพ่อแค่ค่าโปรโมชั่นแปดร้อยแปดสิบแปดบาท
ครับ ครับ จ่ายแค่ค่าโปรครับ
สภาพรถของเราเป็นไงบ้างพ่อ
ครับผมก็ถือว่าโปรครับผมถูกใจมากครับ
โอเคถูกใจมากนะครับพ่อ
ครับ
การบริการนะครับพ่อ
การบริการถือว่าผมประทับใจมากครับผมทั้ง
การบริการ
ธนาคารทั้งเต็นท์ทั้งผู้ส่งของครับผม
ครับผม
ประทับใจครับ
ช่วยแนะนำลูกค้าทางบ้านหน่อยพ่อเผื่อเขาจะได้รถเขาต้องทำไง
ครับถ้าใครอยากจะได้ รถใช้สักคันนะครับสำหรับสมเด็จง่วนเชียงเราได้จริงครับส่งมอบได้จริงในออนไลน์มีในเฟซมีครับผมหรือ
ตามเฟซบุ๊กเลยใช่ไหมพ่อ
ติดตามเฟซบุ๊กได้เลยครับผม
ฝากเบอร์ติดต่อ เฟซบุ๊กก็ได้เลยเดี๋ยว
ครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้เสร็จทาง เจ้าหน้าที่ติดต่อมาครับผม
เจ้าหน้าที่จะติดต่อมาครับแน่นอนใช่ไหมครับพ่อ
ครับแน่นอนเลยครับ
รับรองว่าได้ได้รถแน่ๆถ้าอยากได้รถ
ได้รถแน่นอนเลยครับ
ใช้เนี่ย ใช้งานได้แน่ๆใช่ไหมพ่อ
ครับผม
อย่าลืมนะครับ อยากได้รถมือสองไว้ใช้งาน หน้าเดิม เครื่องดี ไม่มีชน ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ ต้องที่หจกสมเด็จง่วนเชียงเท่านั้น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ